ตอนที่ 1406 ชื่อตอนว่า ขุดหลุมฝังตัวเอง ภรรยาข้า เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม เขาเป็นคนบอกเองว่าเจ้าเป็นผู้ชนะ หลิงฮั่นมองไปยังสตรีศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนอึ้งจนกลายเป็นไร้คำพูด หลิงฮั่นหน้าด้านเกินไป แต่สตรีมากมายก็รู้สึกเร่าร้อนยิ่งกว่าเดิม บุรุษเช่นนี้คือบุรุษชั้นยอดที่พวกนางต้องการแต่งงานด้วย สตรีศักดิ์สิทธิ์นั้นอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา นางเขินอายเล็กน้อย และตีไปที่แผ่นหลังของหลิงฮั่นด้วยความสุข พี่ชายชาหายจากบาดแผลไวๆล่ะ หลิงฮั่นปล่อยมือออกจากชาจิง ถึงแม้ว่าเขาจะมีความบาดหมางกับชาหยวน แต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรชาจิง ตราบใดที่อีกฝ่ายไม่ล้ำเส้นจนเกินไป เขาก็ไม่สร้างความลำบากให้กับอีกฝ่าย ยิ่งกว่านั้น ฉีเฉียวเฉียก็อยู่ที่นี่ด้วย เขายังจำเป็นต้องไว้หน้านางบ้าง ชาจิงไม่กล้ากล่าวอะไร และหันหลังจากไป ท่าทีของเขาที่ตอนนี้อ่อนน้อมราวกับไม่ใช่แม่ทัพ อีกด้านหนึ่งเจ้าลุ้นหวาดกลัวจนฉี่ราด แม้กระทั่งแม่ทัพชาก็ยังถูกทุบตีราวกับสุนัข แถมขนาดหลิงฮั่นลงมือขนาดนี้แล้ว หัวหน้าองครักษ์อย่างฉีเฉียวเฉียก็ยังไม่แทรกแซงทำอะไรด้วย เขายังไม่อยากตาย หากต้องการแก้แค้น เขาจะมาตายที่นี่ไม่ได้ เจ้าหลุน ข้าไม่รังเกียจที่จะต่อสู้กันแบบยุติธรรมหรอกนะ แต่เป็นเจ้าเองที่คิดสังหารข้าหลายต่อหลายครั้ง ในตอนที่ข้ามีพลังบ่มเพาะต่ำต้อยกว่าเจ้า หลิงฮั่นกล่าว ตอนนี้พลังบ่มเพาะของข้าสูงกว่าเจ้าแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการรังแกเจ้าเกินไป หากเจ้ารับการโจมตี3ครั้งของข้าได้ ข้าจะยอมไว้ชีวิตเจ้า3ครั้งน้องสาวเจ้าน่ะสิ เจ้าหลุนสบถในใจ บิดาของเขาไม่สามารถต้านทานได้ แม้แต่หนึ่งการโจมตีจากเจ้า แต่เจ้าคิดจะให้ข้ารับการโจมตีถึง3ครั้งงั้นเหรอ นี่เจ้าตั้งใจมอบโอกาสรอดชีวิตให้ข้าจริงๆหรือเปล่า ถูกต้อง ข้าไม่คิดจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิต หลิงฮันกล่าวพร้อมกับกำมือ ตูม ร่างของเจ้าลุ้นถูกบดขยี้ แม้กล้ามเนื้อและโลหิตของจอมยุทธระดับสุริยันจันทราจะถูกอัดแน่นไว้ด้วยพลังที่แข็งแกร่ง แต่พลังปราณขนาดใหญ่ของหลิงฮันทำให้พลังเหล่านี้สลายหายไปจนหมด เจ้าหลุนตกตายโดยไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวดวงวิญญาณ ใบหน้าของเซียงเฉิงหยินเปลี่ยนจากซีดเผือดเป็นสีเขียว และเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีดำ ราวกับกิ้งก่า ตอนนี้ศัตรูของหลิงฮั่นค่อยๆถูกกำจัดไปทีละคน แล้วเขาล่ะจะรอดไหม ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ คนที่ทำมันให้เกิดขึ้นคือตัวเขาเอง หากเขาไม่ได้ต้องการห้องส่วนตัวนั้นล่ะก็ นายท่านช่วยเขาด้วย เซียงเฉิงหยินโคจรปราณก่อเกิดควบคุมขาที่ไร้เรี่ยวแรง ไปหยุดอยู่ตรงหน้าผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายและก้มหัว ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายนั้นถึงแม้ว่าจะเห็นเหตุการณ์ที่ปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ตกตาย แต่เขาไม่รู้ว่าเซียงเฉิงหยินเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เขารู้สึกมึนงงว่าจอมยุทธระดับภูผาวารีตัวจ้อยเช่นนี้ จะไปล่วงเกินอะไรปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ได้ ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายสะบัดมือและกล่าว เจ้าลุกขึ้นก่อนแล้วบอกมาว่ามีเรื่องอะไร ไม่ว่าจะอย่างไร เซียงเฉิงหยินก็เป็นผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ของเขา ต่อหน้าสาธารณชน เขาจำเป็นต้องปกป้องเซียงเฉิงหยิน เซียงเฉิงหยินไม่กล้าลุกขึ้นยืน เหงื่อของเขาไหลออกมาไม่หยุด นายท่านต้องช่วยข้านายท่านต้องช่วยข้าผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายหัวเราะ เขาคิดไปเองว่าเซียงเฉิงหยินนั้นหวาดกลัวต่อพลังของปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์จนเสียสติ เขาเอื้อมมือออกไปจับไหล่ของเซียงเฉิงหยินและกล่าว เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายช่างห่วงใยคนของตัวเองจริงๆ ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายจะรู้ได้อย่างไรว่าเซียงเฉิงหยินคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เขาคิดว่าหลิงฮั่นกล่าวชมเขาจริงๆ จึงเผยรอยยิ้มให้หลิงฮั่น หากเป็นก่อนหน้านี้ หากหลิงฮั่นกล่าวชมเขาแบบนี้ เขาไม่มีทางรู้สึกดีเป็นแน่ กลับกัน เขาคงโมโหด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้หลิงฮั่นเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่ง เมื่อถูกชมเขาจึงรู้สึกดีขึ้นมาทันที บางประโยคต่อให้คำพูดจะเหมือนกัน แต่หากคนพูดไม่ใช่คนเดียวกัน ความรู้สึกก็ย่อมแตกต่าง <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ข้าควรทำ ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายกล่าวด้วยใบหน้าปลื้มปริ่ม หลิงฮั่นหัวเราะออกมาเช่นกัน พี่ชายเซียงกล้าหาญเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ที่ข้ากำลังกินอาหารอยู่กับพี่น้อง และสหายของข้าในห้องอาหาร พี่ชายเซียงได้ใช้อำนาจยืนกรานว่าจะยึดห้องอาหารที่ข้าอยู่ แถมพอข้ายกห้องอาหารให้กับเขา พี่ชายเซียงเฉิงยินก็ยังบอกให้ภรรยาของข้าไปดื่มกับเขาด้วย ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายสำลักและใบหน้าเปลี่ยนสีทันที เขาจ้องมองไปยังเซียงเฉิงหยินที่ตอนนี้ตัวสั่นราวกับคนป่วย เจ้าช่างกล้ายิ่งนัก ให้ปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ยกห้องอาหารให้ไม่พอ เจ้ายังบอกให้ปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์อยู่ดื่มกินกับเจ้าด้วย ก่อนหน้านี้ข้าถูกเจ้าหลุนทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากไปรอบนึงแล้ว ส่วนครั้งนี้เป็นเจ้างั้นเหรอที่ทำกับข้า นี่เจ้ามีความบาดหมางหรือรังเกียจข้าหรือยังไง ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายสูดลมหายใจและทุบตีเซียงเฉิงหยินทันที ท่าทีที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายทำให้ผู้คนโดยรอบชะงัก ทุกคนกลายเป็นไร้คำพูด ท่าทีอันเกรี้ยวกราดของผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายที่กำลังทุบตีคนของตัวเองทำให้ภาพลักษณ์ของเขาพังทลายโดยสิ้นเชิง นั่นใช่ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายจริงๆหรอ นายท่านโปรดเมตตา นายท่านยกโทษให้ข้าด้วย เซียงเฉิงหยินโอดครวญ เขาไม่นึกมาก่อนว่าก่อนที่หลิงฮั่นจะลงมือกับเขา ผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายกลับเป็นคนลงมือเสียก่อน เสียงของเซียงเฉิงหยินค่อยๆอ่อนแรงลง จนพลังชีวิตดับไปในที่สุด สายตาของทุกคนจับจ้องไปยังหลิงฮั่นด้วยความหวั่นเกรง หลิงฮั่นในตอนนี้คือตัวตนที่อยู่เหนือกว่าผู้อาวุโสฝ่ายซ้าย ขวา และแม่ทัพทั้งเจ็ด อย่างที่เห็นว่าท่าทีของผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายในตอนนี้คือหวาดกลัวขนาดไหน หากราชินีทั้งเก้าไม่ลงมือ ใครจะสามารถหยุดยั้งหลิงฮั่นได้ และเนื่องจากระดับพลังบ่มเพาะที่ต่างกันจนเกินไป สหายเก่าอย่างหลินยู่และคนอื่นๆที่ถูกหลิงฮั่นชักชวนให้ไปคุยกันต่างก็มีท่าทีอึกอักและหวั่นเกรงหลิงฮั่นเองก็ไม่ได้บีบบังคับพวกเขาหลังจากมอบเม็ดยาให้แล้วเขาก็ขอตัวกลับหลิงฮั่นบอกให้สตรีศักดิ์สิทธิ์และคนอื่นๆไปหาโรงเตี๊ยมพักก่อนในขณะที่ตัวเขามุ่งหน้าไปยังสำนักนภาสีชาติด้วยพลังของหลิงฮั่นในตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้ต่อให้ในสำนักมีกฎต้องห้ามมากมายเขาก็มาถึงห้องตำราของสำนักอย่างรวดเร็วเท้าฉือยังคงนั่งแน่นิ่งปิดตาเหมือนดังเคย ตอนที่ 1407 ชื่อตอนว่าเรื่องราวของเท่าฉือก่อนหน้านี้หลิงฮั่นไม่สามารถมองเห็นพลังบ่มเพาะของเท่าฉือได้แต่ตอนนี้หลิงฮั่นพบว่าเท่าฉือจะต้องเป็นปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์อย่างแน่นอนแถมยังเป็นระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงหรืออาจจะขั้นสูงสุดอีกด้วยเนื่องจากเขาในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถมองเห็นพลังบ่มเพาะของอีกฝ่ายเพียงแต่ว่าพลังบ่มเพาะของเท่าฉือนั้นดูเหมือนกับถูกผนึกเอาไว้ทำให้ดูอ่อนแรงกว่าปกติ ผู้อาวุโสหลิงฮั่นเอ่ยทัก เจ้ากลับมาแล้วเท่าฉือไม่แสดงท่าทีประหลาดใจใดๆชายชราได้ยินว่าเจ้าสังหารเจ้าเจี้ยนไปด้วยดาบเดียวเช่นนั้นแล้วพลังต่อสู้ของเจ้าสมควรเทียบเท่ากับระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงหลิงฮั่นยิ้มและกล่าวรุ่นเยาว์เดินทางไปยังเขตดาวหยุนติงและฝึกฝนอยู่ที่นั่นเป็นเวลากว่า10 ปีในเมื่อเจ้าบรรลุระดับร่างสวรรค์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสอีกต่อไปอีกอย่างชายชราผู้นี้ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นด้วยเท่าฉือกล่าวเขาบอกเองแท้ๆว่าตนเองไม่ได้แก่แต่กลับเรียกแทนตนเองว่าชายชราหลิงฮั่นส่ายหัวในความคิดของข้าไม่ว่าจะเมื่อใดผู้อาวุโสก็ยังคงเป็นผู้อาวุโส เท่าฉืออดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาในขณะที่เขาลืมตาและพยักหน้าเจ้าเป็นคนดีข้ามองคนไม่ผิดจริงๆผู้อาวุโสเคยมองคนผิดด้วยอย่างนั้นหรอหลิงฮั่นสงสัย <laughs> แน่นอนอยู่แล้วชายชราอยู่ที่นี่มานานกว่า10,000 ปีและชี้แนะรุ่นเยาว์มามากมายแต่ไม่ว่าคนใดก็ล้วนแล้วแต่ไม่สำนึกบุญคุณพอระดับพลังบ่มเพาะสูงขึ้นแล้วพวกเขาก็ไม่เคยโผล่หน้ามาหาข้าอีกเลยเท่าชื้อถอนหายใจ หลิงฮั่นยิ้มผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องรอคอยอีกต่อไปแล้ว เขาได้นำหัวใจหยกระดับสูงออกมาหัวใจหยกระดับสูงหัวใจหยกระดับสูง จู่ๆเท่าฉือก็ลุกพรวดขึ้นยืนเท่าฉือคว้าไปยังหัวใจหยกระดับสูงเจ้าหนูรอข้าอยู่ที่นี่หนึ่งคืนข้ามีบางอย่างจะพูดคุยกับเจ้าเมื่อกล่าวประโยคนี้เสร็จเท่าฉือก็เข้าไปยังห้องตำราที่น่าแปลกก็คือเขาเปิดช่องลับของห้องตำราและลงไปยังชั้นใต้ดินหลิงฮั่นไม่ได้ตามเขาไปเท่าฉือบอกเอาไว้ว่าที่เขารออยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าเขาจะสงสัยมากมายขนาดไหนแถมพลังบ่มเพาะของเท่าฉือก็ยังถูกผนึกเอาไว้ทำให้ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ก็ตามหลิงฮั่นก็ยังเลือกที่จะทำตามที่เท่าฉือบอกเขาจะเสียมารยาทกับคนที่ทำดีกับเขาได้อย่างไร หนึ่งคืนผ่านพ้นไป เท่าฉือก็ปรากฏตัวอีกครั้ง บนใบหน้าของเขาปรากฏไปด้วยร่องรอยแห่งความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็แฝงไว้ด้วยความตื่นเต้นและความสุข มานั่งข้างในก่อน เท่าฉือพาหลิงฮั่นมายังห้องตำรา และยกเก้าอี้ให้กับหลิงฮั่น ชื่อของข้าชื่อเหริน เท่าฉือเอ่ยนามของตนเอง อัจฉริยะที่เปิดสวรรค์มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อ300,000 ปีก่อน ด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นของเขา เขาใช้เวลาเพียง 1,000 ปี ในการบรรลุระดับสุริยันจันทราขั้นสูงสุด ชื่อเหรินคนนั้นน่ะหรอ ไม่น่าแปลกใจที่อีกฝ่ายกล่าวว่าตนเองนั้นไม่ได้แก่ขนาดนั้น ด้วยอายุ300,000 กว่าปี หากเทียบกับเจ้าเจี้ยนไปและผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายแล้ว ชื่อเหรินนับว่าเยาว์วัยมาก <laughs> หลังจากที่ข้าบรรลุระดับสุริยันจันทราขั้นสูงสุด ข้าก็ออกจากดาวเหอหนิงไปยังโลกกว้างเพื่อฝึกฝนตนเอง ชื่อเหรินกล่าว เพียงแต่ว่าเนื่องจากข้าไม่มีทักษะบ่มเพาะระดับร่างสวรรค์ พลังของข้าจึงติดคอขวดอยู่เพียงเท่านั้น หลังจากออกเดินทางมาเวลากว่า 30,000 ปี ณ โบราณสถานแห่งหนึ่ง ข้าก็ค้นพบทักษะหกธาตุประสานที่สอนให้เจ้า และทะลวงผ่านสู่ระดับร่างสวรรค์ ตั้งแต่นั้นมาข้าก็พบเจอวาสนามากมาย ข้าบรรลุระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุดด้วยเวลา100,000 ปี และได้พบกับรักแท้ของข้า แววตาของชายชราอ่อนโยนในขณะที่ระลึกถึงความหลัง พวกเราออกเดินทางฝึกฝนไปด้วยกัน แต่เพราะด้วยความดื้อรั้นของข้า ข้าจึงเข้าไปยังดินแดนโบราณที่อันตรายแห่งหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ นางถูกคำสาปจนแน่นิ่งไปราวกับหิน ข้าใช้พลังของข้าคงสภาพพลังชีวิตของนางเอาไว้ และออกตามหาวิธีรักษาไปทั่วทุกที่ หลังจากเวลาผ่านพ้นไปอย่างยาวนาน ข้าก็พบว่า วิธีเดียวที่จะรักษานางได้คือ ใช้หัวใจหยกระดับสูง เพื่อขับไล่คำสาปบนตัวของนาง แต่ในตอนนั้นพลังของข้าก็เหือดแห้ง จนแทบจะไม่สามารถคงสภาพพลังชีวิตของนางไว้ได้อีกต่อไป ข้าเคยได้ยินว่า สมบัติที่ถูกเรียกว่าโลงศพเก้าพิภพเยือกแข็ง อยู่ในพระราชวังของจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะ ศพที่ถูกเก็บอยู่ในโลงศพนั้น จะไม่มีทางเน่าเปื่อยไปตลอดกาล แต่หากนำร่างของคนที่ยังมีชีวิตอยู่เข้าไป พลังชีวิตของร่างนั้นจะหยุดนิ่ง ไม่ลดลง เสมือนกับถูกแช่แข็งเอาไว้ ข้ากลับมายังดาวเหอหนิง และวางแผนลอบขโมยสมบัติที่ว่า แต่สุดท้ายก็ถูกจักรพรรดินีกำราบเสียก่อน เพียงแต่ว่าหลังจากจักรพรรดินีได้ยินเรื่องราวของข้า นางก็ให้ยืมโลงศพเก้าพิภพเยือกแข็งมา แต่ต้องแลกกับการผนึกพลังบ่มเพาะของข้า และห้ามออกไปจากที่แห่งนี้อย่างเด็ดขาด ดังนั้นข้าจึงขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านมาที่นี่ และหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้รับหัวใจหยกระดับสูงมาอยู่ในมือ ชื่อเหรินกล่าวอย่างยืดยาวในที่สุดก็หยุดกล่าว หลิงฮั่นเข้าใจได้ทันทีว่าทำไม ปรมาจารย์อย่างชื่อเหรินถึงได้ตกอยู่ในสภาพอ่อนแรงเช่นนี้ แถมยังไม่ออกไปไหนมาไหนอีก การลงโทษเช่นนี้สมกับเป็นนิสัยของจักรพรรดินี แต่นางก็ยังถือว่าปราณีอยู่พอสมควร แทนที่จะสังหารชื่อเหรินกับสตรีของเขา นางกลับเลือกที่จะให้ยืมโลงศพก้าวพิภพเยือกแข็ง และมอบความหวังอันลิบหรี่ให้แก่ชื่อเหริน หลิงฮั่นพยักหน้าเข้าใจและกล่าว เมื่อจักรพรรดินีออกมาข้าจะบอกให้นางปลดผนึกพลังบ่มเพาะของผู้อาวุโสออกให้เอง และพลังของท่านก็จะกลับมาเป็นเหมือนปกติ ชื่อเหรินดีใจอยู่ชั่วครู่ก่อนจะส่ายหัวอย่างรวดเร็ว จักรพรรดินีอย่างนั้นหรอ นางไม่มีทางฟังคำพูดของเจ้าอย่างแน่นอน หลิงฮั่นหัวเราะแต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรต่อ หลังจากพูดคุยกับชื่อเหรินไปอีกสักพัก อดีตอัจฉริยะผู้นี้ก็สนใจที่จะเข้าร่วมกับสำนักละอองดาราเช่นกัน หากสามารถปลดผนึกออกได้จริงๆ เขาจะออกเดินทางไปพร้อมกับหลิงฮั่น หลิงฮั่นออกเดินทางจากเมืองจักรพรรดิด้วยพลังที่แข็งแกร่งเกินไปของเขาในตอนนี้ทำให้ผู้คนในเมืองจักรพรรดิไม่อาจจะใช้ชีวิตได้อย่างสงบจิตสงบใจ ดังนั้นกลุ่มของพวกเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังจักรวรรดิต้าหลิง จักรวรรดิไม่สามารถคงอยู่ได้หากไร้ผู้นำ ซึ่งในที่สุดราชาของพวกเขาก็กลับมาแล้ว ตอนที่ 1408 ชื่อตอนว่าส่งมอบโลงศพ เมื่อหลิงฮั่นกลับมายังจักรวรรดิทั่วทั้งจักรวรรดิกลายเป็นฮึกเหิมขึ้นมาทันที ข่าวจากเมืองจักรพรรดิมาถึงที่นี่แล้ว ผู้คนของจักรวรรดิต้าหลิงอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นอย่างออกหน้าออกตา ราชาของพวกเขากลายเป็นปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์แล้ว ในตอนแรกที่หลิงฮั่นเปิดสวรรค์ขึ้นมา จักรวรรดิของพวกเขาถูกห้อมล้อมไปด้วยตัวแทนจากจักรวรรดิมากมาย ที่หวังจะยึดครองจักรวรรดิต้าหลิง สุดท้ายหลิงฮั่นก็ได้ยอมที่จะอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะ เหตุการณ์ในตอนนั้นได้สร้างความอัปยศไว้ทั่วทั้งเมืองจักรวรรดิต้าหลิง แต่วันเวลาผ่านไปเพียง 20 ปี หลิงฮั่นก็เปลี่ยนจากมดปลวกตัวจ้อย กลายเป็นตัวตนระดับปรมาจารย์ ที่ทำให้ประชากรทุกคนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ใครเป็นคนกำหนดกันละว่า คนจากโลกใบเล็กจะมีชะตากรรมที่ต่ำต้อย พวกเรามีราชาเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้ว ห้องห้องอสูรศิลาพุ่งเข้ามาหาหลิงฮั่นอย่างรวดเร็ว มันไม่ได้วิ่งสองขาตามปกติ แต่ใช้ขาทั้งสองข้างยันพื้นเอาไว้ราวกับเป็นสุนัข โอ้ฮันน้อย นี่เจ้าเลี้ยงสุนัขศิลาเอาไว้ด้วยเหรอ สมเท่าเอ่ยกล่าว ตูม อสูรศิลาประจบประแจงเพียงหลิงฮั่นคนเดียวเท่านั้น เมื่อเห็นท่าทีดูถูกของสมเท่า มันได้ปล่อยมันออกไปทันที นายท่านสมกลัวแล้ว สมเท่ารีบเผ่นหนี มันมีดีแค่การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว แต่ไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง หลิงฮั่นหัวเราะ และนำผลึกหินที่ได้จากหอคอยทมิฬจำนวนมากออกมาให้อสูรศิลา ผลึกหินเหล่านี้สามารถช่วยยกระดับพลังของอสูรศิลาได้อย่างยอดเยี่ยม อสูรศิลารีบวิ่งมาหยิบผลึกหินโดยไม่สนใจคนรอบข้าง ท่าทีของมันเร่งรีบราวกับกลัวว่าจะมีใครมาแย่งผลึกหินของมันไป สตรีศักดิ์สิทธิ์เฉินลุยเจียงและคนอื่นๆ จิตใจสั่นไหว และระลึกถึงความทรงจำเก่าๆ พวกเขาไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของทวีปหงเทียนมานานกว่าหมื่นปีแล้ว หลังจากที่จัดงานสังสรรค์ขึ้นทั่วทั้งจักรวรรดิ หลิงฮั่นก็วางแผนที่จะจัดงานแต่งงานขึ้น แต่ไม่ใช่งานแต่งงานของเขากับสตรีศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นงานของติงผิงและหลี่ลั่วถง ตอนนี้หลิงฮั่นไม่ใช่ตัวประกันอีกต่อไป เขาเป็นปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ที่มีอำนาจ และเมื่อข่าวของหลิงฮั่นที่สังหารจอมยุทธระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงของจักรวรรดิราชวงศ์สวรรค์นิรันดร์มาถึง ชื่อเสียงของหลิงฮั่นก็น่าสะพรึงกลัวขึ้นไปอีก ตอนนี้เป็นที่รู้กันแล้วว่าพลังต่อสู้ของหลิงฮั่นนั้นทัดเทียมกับตัวตนระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุด แม้กระทั่งจักรพรรดิก็ไม่สามารถกำราบเขาได้ ดังนั้นเมื่อมีงานแต่งงานของลูกศิษย์ของหลิงฮั่น ใครบ้างจะไม่กล้าไม่ไว้หน้าเขา โดยเฉพาะเหล่าขุมอำนาจที่กลัวว่าหลิงฮั่นจะกลับมาชำระหนี้แค้น พวกเขาต่างส่งของขวัญมาไม่ขาดสาย แม้กระทั่งราชาของบางจักรวรรดิก็ยังมางานแต่งงานด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการไว้หน้าหลิงฮั่น ที่จริงการที่พวกเขาสามารถเข้าร่วมงานแต่งได้ สมควรเรียกว่าหลิงฮั่นยอมไว้หน้าพวกเขาดีกว่า งานแต่งงานนี้ข่าวแพร่กระจายออกไป ถึงจักรวรรดิราชวงศ์สวรรค์นิรันดร์ พวกเขาส่งอัครทูตนำของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีเช่นกัน แต่พอเปิดมาด้านในกลับเป็นโลงศพขนาดเล็ก แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่พวกเขาจะแสดงความยินดีต่อหลิงฮั่น ของขวัญที่พวกเขาส่งมาเป็นคำสาปแช่ง หลิงฮั่นไล่อัครทูตคนนั้นกลับไปทันที แต่เลือกที่จะไม่ทำลายโลงศพ เขาเก็บไว้ และตั้งใจจะใช้มันฝังร่างของจักรพรรดิโจ้เทียนในภายหลัง เมื่องานสิ้นสุดลง จักรวรรดิต้าหลิงก็กลับคืนสู่ความสงบ หลิงฮั่นตั้งใจจะใช้โอกาสนี้ ยกระดับพลังบ่มเพาะของจักรวรรดิต้าหลิง การทดสอบเข้าร่วมสำนักละอองดารานั้นยากลำบากมาก เกรงว่าลูกศิษย์ของเขาที่มีความหวังว่าจะเข้าร่วมได้ มีเพียงติงผิงกับจิวเหยาเท่านั้น พี่ชายทั้งสองของเขาเองก็เกรงว่าคงจะหมดสิทธิ์ แต่ถ้าหากจักรพรรดิพิรุณยังอยู่ที่นี่ เขาจะต้องสามารถเข้าร่วมได้สำเร็จเป็นแน่ การจะเข้าร่วมสำนักละอองดาราจำเป็นต้องขัดเกลาพลังบ่มเพาะจนบรรลุขั้นสมบูรณ์อย่างน้อยหนึ่งระดับ หลิงฮั่นคิดมานานแล้วว่าอยากจะยกระดับวรยุทธ์ให้กับจักรวรรดิต้าหลิงให้สูงขึ้นที่สุด ซึ่งตอนนี้เขากำลังหลอมเม็ดยาไม่หยุดในทุกๆวัน เพื่อทำให้พลังบ่มเพาะของสหายรอบกายของเขาสูงขึ้น ถังซิ่วหยวนกับยุนยงหวังคอยช่วยเหลือเขาเช่นกัน ด้วยการชี้แนะของหลิงฮั่น ความเข้าใจในศาสตร์ปรุงยาของพวกเขาจึงพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ระยะเวลา100 ปีจะดูเยอะ แต่สำหรับตัวตนระดับพระเจ้าเวลาเพียงแค่นั้นไม่นับว่ายาวนานเลยแม้แต่น้อย 3 ปีหลังจากการแต่งงาน ติงผิงกับหลีลั่วถงได้ให้กำเนิดบุตรสาวคนหนึ่ง ความน่ารักของเด็กสาวตัวน้อยทำให้สตรีศักดิ์สิทธิ์มีท่าทีตื่นเต้น หลิงฮั่นใช้โอกาสนี้หว่านล้อมให้สตรีศักดิ์สิทธิ์มีบุตร แต่นางก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธจนหลิงฮั่นรู้สึกหดหู่ท้อใจ เพียงแต่ว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์รู้สึกอายเท่านั้น หากหลิงฮั่นลองตือให้มากกว่านี้แล้วก็ หลิงฮั่นไม่เก็บมาคิดมาก ตัวเขาในตอนนี้ไม่ได้ตั้งใจบ่มเพาะพลังก็จริง แต่พลังบ่มเพาะของเขาก็ไม่ได้พัฒนาอย่างเชื่องช้า เม็ดยาเชื่อมรากฐานเปิดสวรรค์ที่เขาหลอมขึ้นมานั้น ต่อให้ฤทธิ์ของมันจะมียอดเยี่ยมเหมือนกับเม็ดยาปราโลหิตคลั่งแต่มันก็ยังช่วยเพิ่มระดับพลังบ่มเพาะของเขาได้มากอยู่ดี ด้วยเม็ดยานี้หลิงฮั่นน่าจะใช้เวลาราวๆ100 ปีในการยกระดับพลังไปยังระดับร่างสวรรค์ขั้นกลางชั้นกลาง เวลาเพียงเท่านี้ก็ถือว่ารวดเร็วมาก แต่หลิงฮั่นยังไม่พอใจ หลังจากเข้าร่วมสำนักละอองดาราได้แล้ว เขาตั้งใจว่าจะออกเดินทางไปยังโบราณสถานต่างๆ ส่วนในตอนนี้เขาต้องทำหน้าที่ให้สมกับเป็นราชาของจักรวรรดิหรือเขาสมควรยกบัลลังก์ให้กับคนอื่นหลิงฮั่นขบคิดถึงปัญหาข้อนี้ วันหนึ่งตัวเขาเองก็ยังต้องไปดินแดนแห่งเซียน ซึ่งดินแดนแห่งเซียนไม่สามารถเข้าไปได้โดยการเปิดสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงมีโชคชะตาที่จะต้องจากที่นี่ไป หากเป็นเช่นนั้นเขาสมควรจะหาใครที่ไว้ใจได้ ให้คอยสืบทอดจักรวรรดิต้าหลิงเอาไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆ หากไม่คิดอะไรมาก ก็สามารถรวมจักรวรรดิต้าหลิงเข้ากับจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะได้เลย ฉุยเฉียวเฉียก็ไม่เลว หลิงฮั่นครุ่นคิดอยู่นานสักพัก เอาไว้รอให้จักรพรรดินีของข้าออกมาก่อนค่อยคุยกับนางอีกครั้ง พริบตาเดียววันเวลาก็ผ่านไป 20 ปี สำหรับคนส่วนใหญ่ เวลาเพียง 20 ปี ไม่ได้ทำให้ผมหงอกขึ้นบนหัวพวกเขาแม้แต่เส้นเดียว แต่ระยะเวลาเพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะให้กำเนิดรุ่นเยาว์รุ่นถัดไป บุตรสาวของติงผิงกับหลี่ลั่วถง ติงจูจือ ได้เติบโตจากทารกเป็นหญิงสาว เหล่าคนที่เคยเป็นรุ่นเยาว์ของทวีปหงเทียน ก็มีหลายคนที่ตอนนี้มีครอบครัวเป็นของตนเองแล้ว อย่างเช่นญาติของหลิงฮั่น เย่ไขยูเองก็มีผู้สืบทอดแล้ว เขาแต่งงานกับสตรีที่งดงามพร้อมกันทีเดียวถึง3คน และให้กำเนิดบุตรที่แข็งแรง3คน ทางด้านจิวเหยาเองในที่สุดก็ทะลวงผ่านระดับสุริยันจันทรา พลังต่อสู้ของเขาค่อยๆน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ออร่าแห่งการฆ่าฟันของเขาทะยานสูงเสียดฟ้า จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยิ่งกว่านั้นจิวเหยาเองก็ไม่มีความคิดที่จะมีครอบครัวด้วย ซึ่งทำให้หลิงฮั่นเป็นกังวลมาก ท่ามกลางความสงบสุขจู่ๆ ก็มีเหตุการณ์โกลาหลครั้งใหญ่อุบัติขึ้น ทั้งสองจักรวรรดิราชวงศ์อย่างจักรวรรดิราชวงศ์สวรรค์นิรันดร์และจักรวรรดิราชวงศ์นภาสีคราม ได้ส่งกองกำลังเข้ามาบุกรุกจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะอย่างเต็มกำลังพร้อมกัน ตอนที่ 1409 ชื่อตอนว่าการบุกรุกครั้งใหญ่ จักรวรรดิราชวงศ์ทั้งสามมีเขตชายแดนอยู่หลายแห่ง ดังนั้นสงครามระหว่างจักรวรรดิจึงเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นทุกปีหรืออาจจะทุกเดือน แต่ขนาดของสงครามนั้นเป็นเพียงสงครามขนาดเล็ก และส่วนใหญ่จอมยุทธที่ทำสงคราม ก็เป็นจอมยุทธที่ระดับต่ำกว่าระดับพระเจ้า แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง จักรวรรดิทั้งสองมีผู้นำทัพเป็นปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ เพียงแค่ระยะเวลา3วัน พวกเขาก็ยึดครองอาณาจักรได้จำนวนมาก การบุกรุกยังคงดำเนินต่อไปจนใกล้จะมาถึงเมืองจักรพรรดิ จากที่ดูแล้วจักรวรรดิราชวงศ์ทั้งสองต้องการยึดครองจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะ และทำให้ดาวเหอหนิงกลับไปมีจักรวรรดิราชวงศ์เพียงสองดังเดิม แต่ตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากจริงๆ เนื่องจากจักรพรรดินีและราชินีทั้ง9ต่างก็เก็บตัวบ่มเพาะพลัง ปรมาจารย์ที่เหลืออยู่ก็มีเพียงผู้อาวุโสฝ่ายซ้าย ขวาและแม่ทัพทั้ง7ที่ตอนนี้เหลือแค่6ตราบใดที่อาณาเขตของจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะถูกยึดไปทั้งหมด จักรพรรดินีก็ไม่สามารถใช้งานอำนาจแห่งจักรภพได้ แต่จักรพรรดิโจ้เทียนกับจักรพรรดิปี้ลั่วนั้นแตกต่างออกไป ยิ่งมีอาณาเขตในครอบครองมากขึ้น พลังของพวกเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้น หลิงฮันเตรียมตัวให้ทุกคนพร้อมรบกับศัตรู ซึ่งในอีก3วันถัดมาก็มีข่าวใหม่มาถึง การบุกรุกของทั้งสองจักรวรรดิราชวงศ์ทวีความรุนแรงขึ้น จากกองทัพเดียวที่นำโดยปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์เพียงคนเดียว ก็ยกระดับเป็น10กองกำลังที่นำโดยปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ถึง10คน ยิ่งกว่านั้นมีข่าวหลุดออกมาด้วยว่า แม้กระทั่งจักรพรรดิทั้งสองก็ยังเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง หลังจากได้รับข่าวนี้ หลิงฮั่นก็เลิกล้มความคิดที่จะนำกองกำลังบุกตอบโต้ และตัดสินใจลงมือคนเดียวแทน เหตุผลก็เป็นเพราะพลังของจักรวรรดิต้าหลิงยังไม่มากพอที่จะต่อต้านจักรวรรดิราชวงศ์ทั้งสอง หากอีกฝ่ายบุกมาเพียงกองทัพเดียว หลังจากหลิงฮั่นกำจัดปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ที่เป็นแม่ทัพของอีกฝ่ายทิ้งแล้ว แค่เขาปลดปล่อยอำนาจสวรรค์ออกมา ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ แต่ตอนนี้แม้กระทั่งจักรพรรดิของทั้งสองจักรวรรดิก็ยังลงมือบุกรุกด้วยตัวเอง แม้หลิงฮั่นจะมั่นใจในพลังของตนเองมากขนาดไหน พลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้ก็ยังสามารถกำราบได้เพียงจอมยุทธระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุดทั่วไป แต่จักรพรรดิทั้งสองนั้นไม่ใช่แค่บรรลุระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุดชั้นสูงสุด พวกเขายังเป็นอัจฉริยะสี่ดาวอีกด้วย ยิ่งศัตรูบุกเข้ามาได้เยอะเท่าไหร่ อาณาเขตก็จะต้องตกเป็นของพวกมันเยอะเท่านั้น และอำนาจแห่งจักรภพที่ศัตรูสามารถใช้ได้ ก็จะส่งพลังขึ้นไม่อาจต้านทานได้ ด้วยเหตุนั้นแล้ว แผนการของหลิงฮั่นจึงไม่ใช่การบุกไปจัดการกับผู้บุกรุก แต่เป็นการช่วยเหลือจักรพรรดินี เขาจะนำนางเข้าไปยังหอคอยทมิฬและหลบหนีไป ตราบใดที่นางทะลวงผ่านระดับร่างสวรรค์ขั้นสมบูรณ์ได้สำเร็จ ด้วยพลังต่อสู้ของนาง จักรพรรดินีแห่งดารา ก็จะกลายเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของดาวเหอหนิง ไม่สิ อาจจะแข็งแกร่งที่สุดในเขตดาวดวงนี้ หลิงฮั่นบอกให้สตรีศักดิ์สิทธิ์และคนอื่นๆรอคอยอยู่ที่จักรวรรดิต้าหลิง แผนของเขาก็คือการแอบไปนำตัวจักรพรรดินีหลบหนีมา จึงยังไม่จำเป็นต้องพาคนอื่นไปด้วย สตรีศักดิ์สิทธิ์และคนอื่นๆถึงแม้จะไม่เต็มใจ ก็ทำได้เพียงพยักหน้า เพื่อไม่ให้ทุกอย่างสายเกินไป หลิงฮั่นจึงออกเดินทางทันที ด้วยความเร็วของหลิงฮั่น เขาได้เข้าสู่เขตชายแดนของจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะอย่างรวดเร็ว ยิ่งเขาเข้าใกล้เมืองจักรพรรดิมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรับรู้สถานการณ์นี้มากขึ้น ความเร็วในการรุกรานของทั้งสองจักรวรรดินั้น รวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ เพียงแค่ไม่กี่วันพวกเขาก็ยึดครองจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว กองกำลังตอบโต้ของผู้อาวุโสฝ่ายซ้ายขวาและ6แม่ทัพ รีบทำการถอนตัวกลับเมืองจักรพรรดิอย่างรวดเร็ว การล่าถอยถือว่าเป็นการกระทำที่ฉลาด ไม่เช่นนั้น หากพวกเขาฝืนต่อสู้ไป พวกเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของทั้งสองจักรพรรดิได้อย่างไร ดิ้นรนฝืนสู้ไปก็มีแต่จะทำให้อาณาเขตถูกยึดครองไปไวมากกว่าเดิม ตอนนี้เมืองจักรพรรดิได้ถูกปกคลุมไว้ด้วยรูปแบบอาคมป้องกันขนาดใหญ่ ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมคือ ปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ทั้ง9รูปแบบอาคมนี้ แม้แต่จักรพรรดิทั้งสองที่เป็นจอมยุทธระดับร่างสวรรค์ขั้นสูงสุดชั้นสูงสุด ก็อาจจะไม่สามารถทำลายได้ ผ่านไปไม่กี่วันหลิงฮั่นก็รุดหน้ามาถึงเมืองจักรพรรดิเปิดรูปแบบอาคมให้ข้าเข้าไปด้วย หลิงฮั่นตะโกน ตอนนี้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังเป็นอย่างมาก ดาวเหอหนิงแห่งนี้มีจอมยุทธระดับร่างสวรรค์เพียงหยิบมือ แต่เมื่อไม่กี่ปีก่อน หลิงฮั่นกลับสังหารปรมาจารย์เหล่านั้นเป็นว่าเล่น ราวกับเป็นผักปลา ดังนั้น ใครบางคนจึงนำเรื่องที่หลิงฮั่นมาถึง ไปแจ้ง และปรมาจารย์ระดับร่างสวรรค์ทั้งสี่ก็รีบมาทันที ฉีเฉียเฉียผู้อาวุโสฝ่ายซ้าย ผู้อาวุโสฝ่ายขวา และชาจิง ตอนนี้กล่าวได้ว่าศัตรูแทบจะบุกมาถึงเมืองจักรพรรดิได้ตลอดเวลา หากชายคนนี้เป็นสายลับของศัตรู พวกเขาจะทำอย่างไร เมื่อเขาเข้ามา เขาก็จะสามารถร่วมมือทำลายรูปแบบอาคมของพรรคพวกที่อยู่ด้านนอกได้ ชาจิ้งกล่าว บ้าหรือเปล่า ข้าจะเป็นสายลับได้อย่างไร จักรพรรดินีคือภรรยาของข้า หลิงฮั่นสบถในใจ ความสัมพันธ์ของเขากับจักรพรรดินีนั้น มีเพียงพวกเขาที่รู้กันแค่สองคน แต่คำพูดของชาจิงก็ใช่ว่าจะเป็นการใส่ร้าย หลิงฮั่นมีสิ่งใดพิสูจน์ว่าตนเองไม่ใช่สายลับ ในช่วงเวลานี้หากตัดสินใจผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว จักรวรรดิก็จะถึงคราวจบสิ้น ความหวังของพวกเขาในตอนนี้มีเพียงรอให้จักรพรรดินีปรากฏตัวออกมา ตราบใดที่จักรพรรดินีผ่านระดับได้สำเร็จ นางจะต้องทรงพลังมากกว่าเดิมแน่นอน ก่อนหน้านี้นางก็สามารถต่อสู้ได้อย่างทัดเทียมกับสองจักรพรรดิอยู่แล้ว หากนางแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ก็จะสามารถบดขยี้ศัตรูได้อย่างง่ายดายแน่นอน นี่คือสิ่งที่ทุกคนคิด ดังนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม พวกเขาก็ห้ามทำอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว แม้กระทั่งฉีเฉียวเฉียก็ยังมีสีหน้าสงสัยในตัวหลิงฮั่น เพราะอย่างไรหลิงฮั่นก็เป็นเพียงราชาของจักรวรรดิที่อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิราชวงศ์ดวงดาราหายนะ จะมีสิ่งใดรับประกันความซื่อสัตย์ของเขาได้ ยิ่งกว่านั้น พลังของหลิงฮั่นในตอนนี้ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก หากเขาเป็นสายลับจริง ใครจะสามารถหยุดยั้งเขาได้ หลิงฮั่น เจ้ามาที่นี่เพื่อช่วยเหลืออย่างนั้นหรอ นางเอ่ยถาม ถูกต้อง หลิงฮั่นพยักหน้า เมืองจักรพรรดิมีข้าและปรมาจารย์คนอื่นๆ คอยดูแลอยู่ ไม่มีทางที่ศัตรูจะบุกเข้ามาได้ ฉีเฉียวเฉียกล่าว เจ้าจงทำหน้าที่สำรวจภายนอกเมือง และนำข้อมูลกลับมา เมื่อใดที่องค์จักรพรรดินีปรากฏตัว ความดีความชอบของเจ้าจะต้องได้รับการตอบแทน ไม่ว่าจะอธิบายอย่างไร ฉีเฉียวเฉียและคนอื่นๆก็คงส่ายหน้าปฏิเสธไม่ให้เขาเข้าไปในเมือง หลิงฮั่นยิ้มอย่างขมขื่น ในเมืองคนเหล่านี้เชื่อมั่นในรูปแบบอาคมป้องกันขนาดใหญ่ว่าจะสามารถป้องกันการโจมตีของทั้งสองจักรพรรดิได้เขาก็ทำได้เพียงเชื่อในการตัดสินใจของพวกเขาและไปนั่งรอบนยอดเขาที่ห่างไกลแห่งหนึ่งเมื่อใดที่กองทัพทั้งสองจักรวรรดิราชวงศ์มาถึงที่นี่หรือหากรูปแบบอาคมป้องกันถูกทำลายเขาจะลงมือทันทีภรรยาของเขามีว่าอย่างไรเขาก็ต้องช่วยให้ได้ วันเวลาค่อยๆผ่านไปครึ่งเดือนต่อมาบนท้องฟ้าได้ปรากฏธงสัญลักษณ์ลอยมาจากทิศทางทั้ง10ด้านสองจักรวรรดิราชวงศ์ยึดครองอาณาเขตทั้งหมดแล้วยกเว้นเมืองจักรพรรดิเพียงเมืองเดียวในตอนนี้อำนาจแห่งจักรภพของทั้งสองจักรวรรดิราชวงศ์ทรงพลังเป็นอย่างมากจงสวามิภักดิ์ต่อข้าใครขัดขืนต้องตายจักรพรรดิโจ้เทียนสวมเกราะรบสีทองแขนข้างหนึ่งที่เคยขาดฟื้นสภาพกลับมาเรียบร้อยแล้วอำนาจของเขาทรงพลังเป็นอย่างมากรีบเปิดประตูเมืองบัดเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะต้องตายไปพร้อมกับเมืองนี้